บัดนี D ้เป็นครั้งที่78ตรงกับวันที่26มกราคมพุทธศักราช2559ข้าพเจ้าวชิรพงศ์สุวรรณสินขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนตร์ถวายเป็นพรรมบูชาสังฆบูชาได้เป็นอาจีบูชาแด่องค์พระบรมติเทราเจ้าองค์ปุสิเดตุนบุบุนเดชมุสิราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามเบีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาการในการส่งคาถาแกรข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระนรกตั้งใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายจง โปรดจงบันดาลให้จิตของเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสานติญาณบนกลางไปโปรดสวดจุมนงเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอันตรคัจฉันตุเทวดาสัตตมังยิราชสาสุนันตุสักพมกัตตังทาเกกะมีจะรู้เปกิริสิขระตเตจันตริเกอยมานี๊จีเปรัดเจจะกามตตรุว่นอหะคะเนเกอแค่ข้นที่มีเกติบุมมาจะยันตยเทวาชาลัธาลัมมิสเมยะแยกกันขั้นทัพพนาคาจินทันตาสันติเกยังบนนิวรรคกบจนังสาธโมมนิสุนันตุ ธรรมสุนทะกรวยมะันตาธรรมสุนทะกรรวยามะันตาธรรมสุนทะการวยยามะันตาบทส่วนั้นมรการสิทธิคาถาหนมตัสะภะคะวตัวราตัวสมาสมุทัศสะาหนมตัสาภะครวตัะราตัสมาสมุทัศสะาหนมตัสะภะคะวตัะราตัวสมาสมุทิศสลตัวส่วนสัจจะกิริยาคาถานาถิเมชนังยางปุตโตเมสลังมารังอิเตนะสัจวัเชนะสวดมิุสปะดานาถิเมชนังยางธรรมเมชงมารังอิเตนะสัจวัเชนะสวดมิุสปะดานาถิเมชนังยามธรรมุสังโขเมสลังารังอิเตนะสัจวัตเชนะสวดมิถ บทสวดมหาการุณิกโกนาโวติอธิกาคาถามหาการุณิกโกนาโถอธิยาถายาสาวะปาลินังปุริตวาปรมีสัพพะปโตสัมปวติมตมังอิเตนะสัจวัตเจนะมะหุตตะสุขปะตวะมหาการุณิกโกนาโถอิตายาสาวะปาลินังปุริตวาปรมีสัพพะปโตสัมปวติมตมังอิเตนะสัจวัตเจนะมะหุตตะสุขปะตวะมาหุตตะสุขปะตวะมหาการุณิกโกนาโถสุขายาสาวะปาลินังปุริตวาปรมีสัพพะปโตสัมปวติมตมังอิเตนะสัจวัตเจนะมะหุตตะมาหุตตะสุข

Ati damat tanang arhan to sambah samputa te sampi pakvan tanang e taparamaya watawei ewata arhan ini peti ta ahiri suksesaya tanpi mahang e teh hinje pitje pika we e santi anak damat tanang arhan to sambah samputa te sampi pakvan tanang e taparamaya watawei ewata arhan ini peti ta ahiri santi suksesaya tanpi mahang e teh hinje pitje pika we e watayana namani ini pitje pika we e watayana namani ini pitje Si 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 san mifti kave si wajanan nama nita si nanta sahutam mada sikro kave si san mifti nama mifti kote si ribu matoto pada susu tambah si tatho kata mino mino kata san mifti dah tanya kata si ta ye si ta kita akan ramai kata semai tabut ini rahasa ni naulomahan sahutam muda utah tambah sahutam dimasa ni mana wilad punya pada sahutam tambah mana kalau kave matoto madi setah sama kene Jawa biasa sana teh jawa kaya api karena api karena api kopo kejahatan pemah di muka aku rasa sana biasa batu jana dan menusahan dan sana api sama takku rasa rasa taling dan rasa api kena tempat takku bisa tetap berdahu tak tetap kawan punya yang dikawal dan semua kawan yang suka so Kata saya banyak kamu mengatakan bahawa itu mencuri jenis kawanan mencuri sesuatu yang mana mana ชาติาสตสานเหตุมั่งการยกระดับนานาตนวันเหนือที่มันโตสิที่์มันโตวนั้นมันโตยึดถือโลเมื่อถ้าเหมือนหน้าพิการมุ่งพลังศักยนิยสานติเกิดจากศาสตร์สายยกระันานาตะวันเหนือที่มันโตสิทธิ์มันโตวันนั้นมันโตยึดถืองโลเมื่อถ้าเหมือนหน้าพิการมุ่งพลังศักยนิยมอินเทอร์เทสโตรัสศาสตร์สายยกระดับนาตะวันเหนือที่มันโตสิทธิ์มันโตวันนั้นมันโตยึดถืองโลเมื่อถ้าเหมือนหน้าพิการมุ่งพลังศักยนติยนเศรษฐศาสตร์มิตรมนตร์สันติเกิดจากนาส

mangi sangat darah tu ada kini guru mukul kini guru kapu kini guru sudah di sana kita rute mana kita minta tu di sana tu sana mana ada tu ada di kalau kita tu boleh di sana yang minum nasi tu pentas di sana ayah kau tuan tu kini tu ibu tu ibu tu sahaja tu kami tu tu kini tu pentol tu tu cepat nak tu mungkin tu ni susu tu cuma tu ni kita tu ท้ากุณาสงสันักแวิสลาศาสตตัตตาธรรมพราสาตาราคุบยาศาสาร์ญาจิณิยปุนาสการัตะอาศักุณายาจาระกุณะนะคะในศาสสีโนเอาวมลงหานโกโภชกุศลสมิญโงนาเวนากราเชสาสานุเตติปัริาปิคติสักดูเบหานิาสตเต๋วานุฆชาปตตาอิตราสุปนาอิติเตสนามะอวิชยันุตานะคะราชาโนมาจิตวุตติโลเห็นเมตตาสิมุตโตมาสัมมาญาณวุฒิยุตตาในคราสุปนาสารุญตาสุภิตางิตตาหุนิยตินาตุนิยตานุสิตา

เป็นตัวเทวาสารที่จะสัมาจะทุกเวนว่าอันสูงในสัตเทวาจนั้นภูมิปัญาคิรถาจะรื่อสัตสาเทวาสูงมากกากขตาถ่าขดนิิดาว่าอกุมลเทาพราณกาบุมมุนเสถุทรงามสทโเเจตสายาเวนน้ที่มันโตชิมันตวนน้นมันตทองมัทั้งมนนทุกการันทัศนทุกนางสุขนัูสัว์ภูเทวาจะน้ำมิิเียว่าเดย

Boleh, tetapi kami mahu, tetapi kami mahu, bahamukha, kudewa, bijak kana, tetapi kita harus melakukan misalnya, yang satu itu, yang lain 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 itu, yang

จะพำเม่เกมาราเสนาพิการมีกัสสกาันสามัยังเอถาคณถาพันถาไรเกนะปัทัตโสมาสวันตาเบวายถามบุญจิตโกจินังเดตาภาเสโนอนาเสียการนาเสนาเวทีปัญญาปัญนาตระมาัสจัสังกตวานเบรบังยะถาภสโกจะมมีโกธนันโตสุวิชโกตุตุตุตตาโปุตตาภตสัมปุโตอาศย โอเยตันจักรสัมมิยญาณุปิทวานะคมาตโตมณีสัตตาสาวเกสานิทาเตมราเนาพิกันตาทิวพนะตัจจาวเตจาะตตะมะกุวาปุตตะโสกนังวิตานกขหิตะกาบงยสังรมามียูวิสัตติวิชิตังกมาพระยติกาจัสิโุิสัพุธีสาวกาเตชะเนสุตาติ เปิดสวดตัวราชการปรกรนามโมเมพุทธเตชะสาราตานตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายพะรักษุเมปรเมสุราสปิทธิพรมาจะอินทาจะตตุโลกาคัมภีรักกาสุมุธาภูตุงคังคาจะสสครมะชัยะปสิทธิภวตุเตชัยะชัยยะรัตธรณนิธรณีอุตตติยูตตตินัตินัตชัยยะชัยยะขั้วละธรานิสายนิรายสายเสนมารามารุราชัปปนนอรชีชัยะชัยะคัมภีรัสโวภีเน นาเคธนาคีพิสาจักรุตกาลีชายะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิกิสุธาทานุมุขาชาชยะชยะบารุณามุขาชาโมคโมขาสาตราชยะชยะจัมปานิทินาภะกภักดูลคันฑโถชยะชยะพระเจ้าคนนัตุรงสุกะพระผู้ชงสีหาพยัคฆาีปาชยะชยะบารุณามุขาสาตาชิตาชิตาเสนนารีปิอุณาสิท อนัสุทิโนระดีชยชยสุขาสุขะจีีชยยจรณีตะเลสัทาสุชาาชยชยธรณีสานตินทัสสานตินสัทาชยะชยยะมังกราดัญญาพวังเกชยชยวัดญญาเกชยะชยะราเกษสุราภุชเตชา ชยชยพรเมีทัศนาชยชยะราชาธิราชสาสชาชยชยปฐมีสังการชยชยะอรหันตาปเจกับปุตตะวังชยชยะมหิสุรุหรอรินเทวาชยชยะพรหมสุราโกรชยชยะนาโกวิรุทะโกรมิรุการโกจันทิมารวิอินโทจะเวนตโยจะคุเวโรอรุณโอปีจาอาคิวาโยจะปาชนโโหปุมาโรทัตตาตัโกอัททะรสาภะเทวาสิทธิสิิทธปัสสะอาปัสสะอาทโย อิสินอิสิโนสาวกกาสัทธาชัยชัยยะรามโมภาวะตุภภวันตุเตชัยยะธรรมโมตสังโกทัศทัศจากทัศสาปาโลจัชชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชันะชัยยะโสตีภววันตุเตเอเตนะพุทธุเตชันะโอตุเตชัยยะบังกะังชัยโยปีภุตัสัสสิริมตออย่างมาราชิตกาถิมตโตปาราชโยโอสัมโยปะใช ชายโยปีพุทธศาสนสิริมตัวยมาราชสตจปาปิมตโตปราชโยโคสยามโพธิโกติโพธิมันเดวยโมจิตาช่ยะตถากานณ์ขนามหิสิโนชาโยปีพุทธศาสนสิริมตัวยมาราชสัจปาปิมตโตปราชโยโคสยามโพธิมันเดวยโมจิตาช่ยะตถาอินท์ขนามหิสิโนชาโยปีพุทธศาสนสิริมตัวยมาราชสัจปาปิมตโตปราชโยโคสยามโพธิมันเดวยโมจิตา

Ayamahrat sekejap, bimato, paraci, nyogoh, siyambo, jiman, dipamuti, tan, syai, yus, tan, sifra, ulang, gunam, hinsino Kanyogoh, ji, yangu, res, saka, yanang, nanti, wadid, nuwa, ingu, tawang, jim, syoho, jise, yus, yinang, heret, barajir, tan, nang, gesi, se, pan, pet, kuat, ribu, kare, se, kes, apu, tan, nang Agap, pato, pemot, titik, sunak, katang, sumang, rang, suba, padang, su, tang, su, guno, sumoto, ju, jiri, tang, pun, mat, jun, buta, kinang, kaya, kemang, mat, jaka Pagina menolak mengambil ditentang pagina pagina kata wanita terdetak ini. Ejaan rata sukita perundang-undang sahaja. Arugam sukita hukum tahsiah sahaja. Nanti penuh dengan ini artikel artikel juta setahun tujuh tahun tujuh setahun tujuh มาดูรัฐายุตตาการีปวสันตุสังวภัสาวภราคะภะโขกาจุปัตตวะติสังยิวารนตุเตสัพตาใาอย่าสุขังยิเตศสุขังตุกะถาดะอ๋าบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวะเมสุตังอีกังสามัญมะกคุบสาวาติยังวิตาหวิหารติเชตวันเน อนาักปิติกาสะอารามีตัปตะโภคกวาภิกุอามันเตสิปิกวติภะนเตติภิกุภักขบโตปจัสมุขภกวะอตถธโตบุจอุปัฏานวาภิกขเวตถาคตานาอนุปัฏานวาตถาคตานังอิทธา วาสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยมตาสัพเพสังฆาราอนิจาติตามตถาคตตอภิสัมมุติปิสเมติอภิสัมมุจเรวาปิสเมตวาจิขติเทเสติปันญเปติปัญจเปติวิมารติโคจชติตานิกรนติสัพเพสังฆาราอนิจาติอุพพาวาติกเวตถาคตานาอนุพาทาวาตถาคตานังจิตาวาสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยมตา สัพเพสังฆาราทุกขาติตังตถาคตโอภิสัมพุทธเจติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธวาอภิสัมเมตวาอาจิตคติเทเสติปันติเปติหัตเตเปติเมื่อติพุทธเติตานีการดุิสัพเพสังฆาราทุกขาอธิอุพพาวาปิขเวตถาคตานะนุปุพาวาตถาคตานังติตาวาสาราถถุมาธรรมะติตาธรรมะนิยมตาสัพเพธรรมะนัตตาติตังตถาคตโอภิสัมพุทธเจติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธวาอภิสัมเมตวาอาจิตคติเทเสติปันเติ มีว่าละทิฏฐาจิติตานีกรโดนติสัพเพธรรมาอนาตาติรรมบุจัปะควาอัตมนาเอพิคูปควาตภาสิตาพิแดนคนจิโสดภะเถกกรรตะคาถาอัตต er ิตังนาวะขเมือยาณปฏิการเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามกิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาตตาติตามบะหินันตงอัปตะตัณจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาบไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัจโยธัมมังตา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 มิปัสัทยาสังหีลาสังุปังตังวิธมนุพผดุเยผู้ไดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจ่มแจ้งไม่ก็นเป็นความแทนเขาควรพกควรในการเช่นนั้น่อยอาจชว่ากิจจมาตัดางโคจรญาวระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความายแม่แม่พรุ่งนี้นาหิโนสังคดนเตนามาเฮสเศนีนัมจุนาเพราการผัดเยนต่อมัชุราซึ่งมีเสนาไม่ย่อมไม่มีสำหรับเราเนวงังบีหาริมาตาเปโอโหระตัมาเตนตัง สังเวชพระเทก์ระตนตีสังตัวอจิเตส์เมืนีผู้นี้ผู้สำบวจย้ำกล่าวเรื่อผู้มีความเป็นอยู่เช่นนั้นแม่เข็ดคันทั้งกลา,างวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แมเ้เพียงใดทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะธรรมะสังเวครปัจเจกขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจไร้ล,ลูรรมนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจไร้ลูรรมนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นลูก อันเป็นทุกข์ส่วนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเพเกิดขึ้นแล้วก็จะตายไปสรรพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม,ไม่ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราถ้าวางชีวิตตางชีวิตเป็นของยังยืนทุกวันพระนางความตายเป็นของยังยืนอาวุธสามายาบริตพัางอันเราจะพึงตายเป็นแท้อาราณั พรณาปาระโยสานังเมชีวิตตังชีวิตเป็นชีวิตของเราเป็นมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยงพระราังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทีย่ยงวอตะวนที่จะสังเวชอายังไคโยชิรังข่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนการปัาสาวิญญาณชุดโทอันเขาจริงเสียแล้วอธทิเศตติจากนอนทับพัดวิงซึ่งแผ่นดิน ลิงขรารังอีวาประดุดดังวา่าท่อนไม้หลท่นอนคืนนิราทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขาราทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวายะธรรมมิอุปาทาวายะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตาวนิโรจนติกันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเอสังอูปสมโมสุคมสโคความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งตเปสัตตามารันติจา ตั้งหลายทั้งปวงกำลังสร้างตั้งหลายตั้งปวงกำลังได้อยู่มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายยาเทวาห์ามาริซา,ามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาติมีแต่ส,สังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดไม่ตายยางกิจิยังกิจิกุศลกรรมังสะเปรพยพเตหิตกับทางบุญยังโนอนุโมทันตสูสุนันตูโพโตเยเทวาสมิงทานอะติกาตาติกายุตาสัทธาหุนตุ

ทุขาภามณัตโตสัพเพสัตมัตินาสามิจันตุโวรบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนัโมโหทิสัตตะวกันติมาแยกจิตปะกวานนโมโหทิสัตตะวกันติมาแยกจิตปะกวานนโมโหทิสัตต์นัโมโหทิสัตตะวกันติมาแยกจิตปะกวานบทปฏิชายะอาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรต้หิงต้หิง อาธรรมอาทานีนะขอวันตุกุจิตาโสจริงกัลโณเตทวิหาธรรมดเรเทราจามาชานาวกาเทปิคโวสารามิกาธานณปะติวัสกาหามาจะเทสานิกขมาติศาลาสพะณภูตาสุกิตาพุตุเตชาลาปุชาเยปิจันตสัมบวาสังเสติฐาชาธาอาธรรมวุติกานิยานกังธาตมาวรัมปัญจเตสัพเพปิทุคัสสะกรณุสังฆังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะตาราจะปุคะลา

thi vataṃ ceva janakathā dukha paṭtā cenid dukkhā pañapattā cenid khayaso kapattā ceniso kaḥ hoti sabbepi pāṇino etāma ta tāmhi hi sampada purisaṃ battāṃ sabbethi vāni mohaṃ tu saṃpasāṃ passitīyā khānang taṃ tu sattayā sīrangaraṃ nu sabbadā bhāvanā piratāṃ tu kaṃ caṃtu devatā kathā paccim mojurma mocanaṃkaraṃ kathā boh tu sabbāṃ jīvaṃkaraṃ lakkhaṃ tu sattadevatā saptaṃ สัพพุทธานุภาเวนาโสทิหุตุนิรันดรังหตุสัพพังสมะกระนันรังนุสัพเปตุปตาสัพพะธรรมานุภาเวนาโสทิหุตุนิรันดรังหตุสัพพังสมะกระนันรังนุสัพเปตุปตาสัพพะสัมการนุภาเวนาโสทิหุตุนิรันตรังสัพเปุพุทธะปราปตตาปเจกานันติยำพระรังนันตานันจเตเชนาระคันปัตตานิสัพพะโสสัพเปุพุทธะปราปตตาปเจกานันติยำพระรังนันตานันจเตเชนาระคันปัตตาไมสัพพะโส सब्बे बुद्धा बरा पत्ता पते का न त यम बरा हरन तना जते सेना कन बंतामी सपसोब्बे बुद्धा बरा पत्ता पते का न त यम बरा हरन तना जते सेना कन बंतामी सपसोब्बे बुद्धा बरा पत्ता पते का न त यम बरा हरन तना जते सेना कन बंतामी सपसो చతేచే కల్మత్తాని సఫో సపె పుత్ర పర పత్త పత్యే కణం జయం పరాతాల కల్మత్తామి సపె పుత్రణం జయం పరాంగ్నం జతే చైనా కల్మత్తామి సఫ సో సపే పుత్రం జయం పరాంగ్నం జతే చైనా కల్పత్తాని సపే పుత్రంతా జత ปัจเจกานันตยังพราหมณ์ปัณานันต์จเตชะนันต์ันปัณตามิสัพพะโสสัพเพภูตตาอัปปะปัตตาปัจเจกานันตยังพราหมณ์ปัณานันต์จเตชะนันต์ันปัณตามิสัพพะโสด้วยอนุสังห์แห่งบุคคลส่วนที่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจแห่งบุคคลส่วนที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ำกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาฏพระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จส่สวรรคาลัยขอวนทีสงแห่งดุิสรร์นี้จงเป็นสัพพสด็จบุญคลเกียรตพระเจ้าให้แผ่นปลอดภัยจากทุกภัยทุกโศกรกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งใดได้อันุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพัรชอบทรรมค์ำว่าไม่มีอุจาติเหตุจนขออย่าได้มีขพระเจ้าขอข้าพระเจ้ามีสัมมาชิตติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์เด็จสัมงสมารสัมทธเจ้าดำรงอยู่ในความจีิงงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศสนี้โดประสิทธิ์ประสาดทรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระติทายด้วยกสททั้งฝ่ายไรทั้งฝ่ายทไายทไยและฝ่ายลาวเพิ่มถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบขบเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอ,อนุภาพเทวานุภาพปราวภิานุภาพอมสิทธิอำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ก่อองและบู้ชาทุกประการเถิด2